สอง ทิฏฐิสูตรว่าด้วยทิฏฐิ สองร้อยสิบสอง ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการ ย่อมดำรงอยู่ในนรก เหมือนถูกนำไปฝังไว้ ธรรมสี่ประการอะไรบ้าง คือ หนึ่ง กายทุจริต สอง วจีทุจริต สาม มโนทุจริต สี่ มิจฉาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการนี้แล ย่อมดำรงอยู่ในนรก เหมือนถูกนำไปฝังไว้ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการนี้ ย่อมดำรงอยู่ในสวรรค์ เหมือนได้รับอัญเชิญไปประดิษฐานไว้ ธรรมสี่ประการอะไรบ้าง คือ หนึ่ง กายสุจริต สอง วจีสุจริต สาม มโนสุจริต สี่ สัมมาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการนี้แล ย่อมดำรงอยู่ในสวรรค์ เหมือนได้รับอัญเชิญไปประดิษฐานไว้ ทิฏฐิสูตรที่สอง จบ